ครับ สวัสดี
โอ้
พ่อแม่พี่น้อง FC
พอเล่าไว้
โอ้กินพอโทโร่ไว้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะวันนี้เดินทางมาตาม
ไปตัดผมมาเพิ่งมานี่บ่ โอ
พ่อ้มากครับผม
มาโดนเติมแล้ว
อ่า
ถึง
อ่า มาตามพ่อมากเนาะให้ไว้เจ็ดแปดเก้า
อ่า FC เพิ่น
ออกสองงวดติดเนาะงวดที่แรก
ว่า ให้พ่อมากแน่สันว่าซื้อเขาวซื้อน้ำมาให้พ่อมาก
ออก เจ็ดเก้างวดสองออกเจ็ดแปดเนาะสำหรับงวดนี้
อันนี้เขาอันนี้จาก
รอติดตาม
คุณจอยอ่าเพิ่นมาหอดพ่อมากมีเขาซื้อมาฝาก
ไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับพ่อมากครับผม
ผู้คักๆนะ
เออ ถามรถพ่อว่าไปหยังอืม
ถามคักๆเนี่ยเราอะ
พัดมาคักๆแล้วมันสิเอาพ่อไปอยู่ในคุกว่ามัน
หือ
ฮะ
แม่นหยัง
ไม่หยังล่ะ
บ่เขาฆ่าเขาเจ้า ไปไว้ในคุกไว้ซะดอก
จับเรื่องหยัง
เอา
บอกเลขเขาคักหลายเราถือคักหลาย
เรียกให้
ที่
เรา
ให้คนถือคักหลาย
บอกเลขถือคักโทษน่ะ
เอาบอกเขางวดว่าหันบอกเขาเจ็ดแปดเพื่อนมากกันเจ็ดแปดแล้วอย่าญาติติดคุกเราอะ
โอ้ ให้แม่นหลาย
เนี่ย
เนี่ยเราอะ
ฮะ
ให้เว้นหลายหัวฉัน
อ่าเจ็ดแปดเก้าได้พอ
เอองวดก้อนเจ็ดแปดเก้า
เออ
ออกเจ็ดเก้างวดที่แล้วมาออกเจ็ดแปดอีก
เออ
ว้าดตัว
ป้าโท
บอกแม่นหลายเราว่าเราอยากจะถือเข้ามาจับเอาเราเราอะ
เออ โอ
โอ้
แล้ว
้
เราเห็นข่อยงานเขามา อุ้ยตำรวจมาเรา
จีตกใจเลย
โอ้บอกเลขเพิ่นแม่นหลายอ่ะ
ให้ถือหลายจนจะได้เป็นหาลี่ตัวนี้
จักละ
เออ โอ
ก็สิว่าขึ้นมาโดดในคำเนี่ย
้ โอ
โอ
ขึ้น้บ่โดนเนี่ยเหรอ
้
เออ
คือโดดเติบแล้ว
เอ้า
เออ
กูเนี่ยเอาไว้เอามามันเอากูไปไว้ในคุกคน
บอกแม่นหลายพี่น้องญาติ
โอ้ยผมไม่ใช่ดอกพ่อเอ้ย
เออ เออ บอกเลข
เป็นแค่แนวทาง
อ่า
เออ บอกเลขแม่นหลายแห่งดีด้วย
เพิ่นให้ อืม
อืม
เพิ่น
แห่งดีตัว
เพิ่นให้เป็นแนวทางพอเอ้ยบ่ฮอดปานนั้นเด้
เออ เออ
อผู้ใดเขาเจ้าก็บอกเบิดล่ะพอ
เออ
อืม
อุ้ยตำรวจมา
ตกใจเด้อติ
เนี่ย
เออ
เอา
หึ
ฮะ
ว่า
ให้ถามเนี่ยมันสองพวกตัวแม่นอนนี่
เออถาม ฮะ
ฮะ
ที่แรกได้ยินเสียงมีผู้หญิงนี่
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
ไผมา
ผู้หญิงอยู่ไสล่ะพ่อ
มีผู้หญิงแต่หากบ่มา
เออ
เอ้า
ส่งกายส่งแขกผมนี่ละแต่หาก
หึ
คือเป็นจังซี่วะเดียว
มันสิเป็นแท็กซี่บาทนี่มันเป็นจังได
หึเป็นจังซี่ หึ
เอามาคือบ่เห็นว่าซั่นดอก
นี่
โอ้เสียงผู้หญิงมากกว่าเห็นบ่เห็นตัว
เสียงคุณยิ่งมากก่อน
เออ
แต่ว่าหาบ่เห็นคน
เห็นอยู่เห็นผู้น้อยๆมา เข้ามาฮอดกกค่อยนี่ล่ะ
เออ
เออ
โอ้
ก็กลับคืน
โอ
เออ
เอ้าเป็นมาจั่งใด
้ โอ
มาจังไดติ
ว่าอยู่
้
สิบ่เข้ามาหาติ
เออ
ครับ
มาด้อมๆมองๆติ
มียิ่งบ่ได้ยินเสียงบ่พ่อ
ได้ยินที่ได้ยินเสียงที่แรก เสียงผู้ใหญ่เติบละ
ติ
อืม
ห่วย
อ้าวที่แม่ที่จะมีผู้หญิงมากพี่น้องมีแต่ผู้ชายสามคนโคโลมา
อืม
บ่แม่นเพิ่นสิมาให้
เห็นมือเหิง
โชคบ่พอ
มื้อนี้ล่ะ
เห็นมือนี่
ครับ
ป้าโท
ไอ้ยะ
ตอนผมมาแต่ตัดผมใหม่ๆด้วย
โอ้
โอ้
หัวตาตัดติผมนี่
ครับ
แส
ป้าโท
แสดงว่าผีนำมาดิ
รอ รอรอแล้วอะ
เออ เออ
เออหัวตาตัดใหม่ๆพี่น้อง
เอาละพี่น้องย้ายเกิดเหตุการณ์ญาติแล้วบอกเลขแม่นหลายมันจะมาจับข่อยแล้ว
เออ
บ่แม่นดอกก็บ่แม่นคิดว่าจั่งซั้นดอก
เออ
เออ
ไปเอาบ้าว่าติ
ห้วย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 
เนี่ยเนี่ยเสียงซ้อมขึ้นแล้วพี่น้อง
เออ เออ
ไผเครียดไปอยู่ในคุกว่าสิว่าบ่ไหว
โอ้
บ่ไปหาเด้อ
เออ
โอ้เอา
เออ
FC ครับอืมพอมาก บอกเลขถือลายย่านคนมาจับมันว่า
ระแวงแล้วพี่น้องเอ้ย
เรา
บ่แม่นบ่แม่นคำบ่แม่นบ่แม่นดอก
เอ๊ะ
เออ
เป็นจังไหน
เสียงมียิ่งจริง
เสียงไม่ยิ่ง
อืม
เขามาบอก
แต่หากผู้เห็นประเทศพระท่าเท้าที่คน
เออเห็นพอจางๆนี่แมันบ่
อ๋อ
ครับ
อืม
โอ้เห็นพ่อล่าง
ใหญ่เติบแล้ว แต่หากบอกเขาบ่ฮอด
อืม เอา
เขาบ่บ่บ่ยางเขามาหอดพี่บ่ยางเขามาบริเวณบ้าน
ครับ ครับ
มาหอดแต่แถวแถวแถวต้นควายนี่ก็
ครับ
อืม
นี่แหละคนว่า
ๆเออ
พอมากเลขผีบอก
เออ นี่แหละ
เห็นจังสี่ตลอด
อืม
แม่น
พอมากสิเห็นโดยเจ้าของเองเลย
อืม
บางทีมายืนอยู่บันไดมองเพิ่นนั่งนี่ครับ FC ครับ
อืม
ยืนอยู่นี่
เขาเขาบอกเขาว่าบอกว่าบอกหยังบ่พ่อ
บอกเลข
บ่บ่เว้าหยังดอกแต่หากมา
อืม
เอ้ามาคือสิมาหาบ่เห็น
โอ
เออ
้
แต่ว่าเป็นเพราะจางๆ
ว่า
ไอ้ควาจางๆนี่
โอ้เห็นแบบลางๆ
อืม
ครับพี่ซีครับคำว่าจางๆ
อืม
คือเป็นลางๆนะครับ
อ่า
เห็นแบบลางๆพี่น้อง
อ่าเห็นแบบไม่ชัดเจนนะครับเป็นเป็น
อื ม
อ่าเป็นเงาเงาๆเป็นลักษณะเป็นคนแต่ว่าดูไปแล้ว
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
อืม
แต่ว่ามองเอาง่ายๆใช่
แต่ว่าถ้ามองชัดเจนแล้วจะไม่เห็นเลย อืมอืมมองแบบว่าตั้งใจมองจะไม่เห็นเลยครับพี่ซีครับผม
ห่วย
อืม
มันเป็นสี่สิมาบ่พ่อ
ผู้หญิงมาหา
ผู้หญิงมา
เออ
ผีผู้หญิงมาหา
หา
มา
เป็นอะไรงวดนี่ผีมาบอกไป
มาหาอยู่
เออนั่น
ไอ้ยา
เออนี่ละ
แหละครับพี่ซีครับนี่
มาแล้วพี่น้อง
นี่ละ
ละนี่ละอืม
ช็อตเด็ด
ขอตรงๆกันเลยล่ะพี่น้อง
เออ
เออ
บ่ต้องอ้อมค้อม
เก้าแปดสองครับ
เก้าแปดสองพี่น้องเอ้
ฮึ
โธ่
บาดโทบาดโทครับอีซี่ครับ
ยยะ
บาทนี่อืม
เป็นจังไหนพอสิว่าจังสั้น
อืม
นึกแล้ว
อุ้ยคนลุกยากรถพี่น้อง
เออขน
มันจะเป็น
หือ
หัวลูกยาบยาบอยู่บาท
ได้จัง
โอ้ยหูอื้อเลยแบบนี้พี่น้องหู
นี่ อืม โอ้
หูแล่นเลยพี่น้องแบบนี้
ป้าโท
เก้าแปดสองเม็ดเดียวแขนแขน
อืม ฟังเอาเด้อครับ FC ครับได้ยินบ่ครับ
เออ
FC ครับผม อืมเออ
อืมปาดโถ
อืม
งวดนี้สามตัวเว้าแบบบ่คิดเลยต้นนี่
เออ
ได้ยินคักได้เป็นบ่พอเขามาบอกนี่
ครับ
ปาดโถ
โอ้เอาฟ้าวทีมงานฟ้าวเขียนด้วยครับเลย
โอ้ เว้าแบบบ่ลังเลเลยตัวนี้
เออ ไม่มีคำว่าลังเล เลขผีบอกซ้ำนี่ครับบ่หลาย
ปาดสุด
เอาไงมาบ่มีได้ขึ้น
เออ
เออ
อืม
ปาดโทปาดโท
บอกออกมาเต็มปากแล้วห้องแห้งเลยพี่น้อง
อืม
เออ
เก้าแปดสองแล้วอ่ะ
อืม
เออ เอาตัดอย่าลืมตัดสองตัวให้พ่อมากน้ำในเด้อ
อ
ตัดไว้ให้เพิ่นน้ำแน่นะครับเนาะอ่ามีแปดเก้ามีสองมีเก้ามีแปดสองมีเก้าสองครับพี่ซี่ครับ
ืม
ตัดไว้ให้พ่อมากน้ำ
อืม
แปดสอง
อันเจ็ดแปดเก้านั่น
เก้าสอง
มันออก
อืม
เอ่อเอ่อเจ็ดเก้าก็ออก
เก้าแปด
เจ็ดแปดก็ออก มันเหลือแปดเก้าว่าเสียว่าอยู่พี่น้อง
เออ
เออ
แม่นอีหลีอ่ะ
บาทนี้ก็ไม่คือเก่าตัวนี่
เออ
เก้าแปดสอง
อืม
เม็ดเดียวแข็งแข็ง
นั่น นั่น จังบ่บาทพี่น้อง
จังบ่อืมเหลือ
ว่าแบบเอาไงว่าว่าแบบบ่ได้ขึ้นเลยนะ
เออ เออ เหลือเก้าแปดตัวเดียวที่บ่ทันออก
อื อ
เก้าแปดสองพี่น้อง
อืม
อืม
เพิ่นบอกเมื่อกี้
โอ
เป็นมียิ่งหรือผู้ชายบอกมาบอก
้
เป็นจักบ่เห็นโตแต่
อืม
ได้ยินเสียง
โอ้ได้ยินแต่เสียง
อืม
อืม
ห้องบอกสามตัวเลยบอก
ครับ
อืม
อืมพี่น้องเอาแล้ว
อืม
นี่แหละครับ FC ครับ
ของแท้
อ่าพอมากเพิ่นก็มีของฝากของต้อนก็เป็นประจำอืม
บ่มีลีลาพี่น้อง
เออ
เอามาหากันก็วิ
เออ
เว้าไปซั้นล่ะ
เออ
ก็สิว่า
อืม
โอ้
เฮามีของมาฝากมาต้อนเพิ่นเพิ่นก็มีของฝากของต้อนเฮาครับ FC ครับผม
มาก็นี่คือตั๋วคักแท้น้อว่าสิว่าซั้นดอก
อืม เพิ่นก็มีแนวให้เฮาเป็นประจำมาฝากมาต้อน FC ทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะอืมโอ้เลขพ่อมากเขามาสองงวดติดแล้วครับ FC ครับให้มาต่อ
เก้าแปดสอง
ให้มาต่อต่องวดพุ่น
อืม
เจ็ดแปดเก้า
อ่า
เข้าเจ็ดเก้ามาเข้าเจ็ดแปดอีกพี่น้องเอ้ย
อืม
งวดวันที่หนึ่งเมษา
อืม เขาคักเขาเนี่ย
เขาจนญาติตำรวจมาจับหมดเลยพี่น้อง
เออ
ให้แม่นหลาย
ให้แม่นหลาย
ปาดโท
อืม
พอมากเนาะ
อืม
อืม
ห่วย
รอเมืองตัว
อย่าลืมว่า
หืม
เสี้ยนเน้นลมนี่แหละนะ
นะ นึกสิพอนำมากอีกซะ
เออ ย่านอยู่อืมเออ
เอาพี่น้อง
ครับ
เก้าแปดสอง
อืม
แขนแขน
ได้ยินแต่เสียงบ่พอ
ครับ
เขามายืนบอกอยู่บันไดนี่บ่
ว่าก็อยู่เทิงเรือนนี่ล่ะ
โอ้โหขึ้นไปถึงเฮียนเลย
โอ้
บ่ เอ่อ มันมาแบบว่า
ซุ่มหาคนบ่คือซุ่มเมซี่
จักบ่กำหนด
ได้ยินแต่เสียง
มาหลายบ่
มันมาแบบว่ามันมาได้ยินแต่เสียงนะ
โอ
อื้ ม
เก้าแปดสองจี
อืม
ขอโทษพี่น้องเอ้ย
โอ้แขนเป็น
นี่แหละ
สาม
แขน
อืมครับผมอืม
ตัวเลยบาทนี่
นี่แหละนี่แหละ
อืม
ผู้ใดขีด
อืม
อ่าคือมาก อืม
บ่มีลีลา
มาก บ่มีลีลาอืม
เขามาบอกแล้วก็ไปเอาตาเลยหนีไปเลยมันบ่พอเขามาบอกเราก็ได้
ดัง อ่า
แต่ยินชัดเจนเลย
อืมบาทนี่สิมีหม่องจอดรถบ่ล่ะพ่อ
ฮะ
โอ้ยอย่าว่าหลาย
โอ้ยไอ้มากดังน้ำแน่เจ้
เออ โอ้ เดินกวางอยู่ดอกเนาะ
เออทกหน้ากวางอยู่
โอ้ จอดได้หลายอยู่ จอดได้หลายอยู่
ปาโท
อืม
มาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดมีโชคมีหมานกับพ่อมากกับเอ่อเรียกเชิญเด้อ
ครับ ครับผม อืม
อ่าซื้อเอ่อ
ครับ มีของฝากของต้อนนะครับเนาะ
ของฝากของตอดมา
แมน
อ่าดังที่เอ่อ
ฝากเพิ่นเด้อเด้อ
FC ผู้
ฝากคนนะแม่
อืม
เพิ่นเฮ็ดมาเป็นประจำล่ะพุ่น
อ่า
มาปุ๊บเพิ่นก็ว่าอ้าวพ่อไหวสั่นว่าเออทีมงานของพ่อไหวพี่มาหมาเฮงทีมงานของอาจารย์แหล่สั่นว่า
อ่า อ่า อ่า
เอ้า ให้เป็นสะพานบุญฝากให้กับพ่อมากด้วยว่าสั่นว่า
อ่า อ่า
อ่า
โอ้ดีอกดีใจนะครับอนุโมทนาสาธุบุญนำเนาะครับเนาะอืมเอาพอยกไข่เบิ้งแน่บัดนี่
อืม อืม
อืม
แขนเป็นแขนพี่น้อง
เบิ่งดูเบิ่งดู
ครับผมเบิ้งดู
มันตรงกับที่เขาห้องบอกบ่
เออ
ตรงกันว่าเขาเขาห้อบอกอ่ะ
ปาดโธ่ของแท้แม่พี่น้อง
เอา
ไม่ลีลา
เอายกบัตรนี้พอโอ
อืม โอ้
นี่แหละของแท้ไม่รอรีไม่ดีลาครับสิครับ
้ อืม
แขนเป็นแขนพี่น้อง
อ่าแขนเป็นแขน้
โอ
อ่าสามตัวอืมแต่ว่าเพิ่นให้แค่สามตัวนะครับเด้อตัดให้เพิ่นซื่อๆ
อ่า เพิ่นให้สามตัว
ครับผมอืม
เพิ่นห่อบอกเลยว่าหันเก้าแปดสองเราอ่ะ
อืม เออ
อืม
ตัดสองตัวไปให้พัดสิว่าบ่ตัดให้อีกนะครับเนาะอืม
อืม อืม
แขนเป็นแขน
อ่าก็มีอ่า
เม็ดเดียวแค่แค่นเลย
แปดสองเก้าสองแล้วก็เก้าแปดนั่นละพี่น้อง
ครับ อืม
เนาะ
แมน
ครับ
อ่า
มันบ่หลายตัว
บ่หลายตัวครับผม
เพราะว่าตัดออกมาเลยได้สามคู่เท่านั้นพี่น้องเลยเด็กก็คือแปดสองเก้าสองและเก้าแปด
อืม
พ่อหันมาให้นี่นะพ่อว่าเธอ
เออ
ส่งผมไม่มารอเถอะ
เออ
หืมอืม
เออ เออ
อืม
ตัดผมออกแล้วรอดิครับบ่ธรรมดาเด้พอมาก
เออเออ เออ
นะครับเนาะ
หันมาทางพี่นะพ่อ
โอ้ยว่าหลาย
เออ
พ่อพ่อหันมาทางพี่น้ำพ่อหันมาพี่น้ำหันมา
อ่าแคป
เออ
หันมาพี่น้ำเออ
แคปหน้าจอไว้เด้อครับ FC
เอาแคปหน้าจอครับ
แคปหน้าจอไว้พี่น้อง
ครับผมอืม
ผมเนาะ
FC ทุกท่าน
ครับ
ขอให้เฮงเฮงปังปังๆสำหรับพ่อมากครับผ
ครับเฮงๆมาปังเลย
ม